หัวใจอายมันเรียกร้องฮ้องดังดังๆข้างในว่าโดดดีดงและดีโดดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงอะลงเทาะ
ลงทะลงทงเฮ้
เฮ้ มื้อนี้เฮากะลงทองคือเก่าเด้อจ้าคุณผู้ชม ก่อนอื่นพี่เพชรสวัสดีคุณผู้ชมก่อนจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าคุณผู้ชมนกอมจ้า
พี่เพชรครับผม
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ้มอิมนะจ๊ะจ้า
อุ๋มอิมนะจ๊ะจ้า
มื้อนี้เฮากะมาลงทงคือเก่าเด้อจ้าคุณผู้ชม เพราะว่ามื้อนี้น้องอุ๋มสิพาพี่เพชรไปกินแหนมคุกอยู่ร้านหนึ่งเด้อจ้า
ร้านใดลูกอยู่น้ำทงน้ำทางสิมันสิมีร้านแหนมคุกได้จังใด
มีจ้าคุณผู้ชมบอกเลยว่าร้านนี้เด็ดบักคักเลยเด้อจ้า
อีหลีติลูก
ร้านเด็ดประเทศไทยเลยจ้า
ป๊า ด
แต่ว่าเพิ่นขายอยู่ชุดเดียวจ้าขายให้เฮานี่แหละจ้า
ขายมือละสุดติ
แม่นจ้า
ป๊า ดคือสิเด็ดอีหลีวะป๊าดในทงในทาปานนี้ก็มีคนมากิน ไปไปเฮาฟ้าวไปกิน ไปลูกไป เพิ่นสิขายให้ผู้อื่นก่อน
โอเคจ้า สวัสดีจ้าแม่ค่ะอ๋อสวัสดีค่ะคุณลูกค้า
ป๊า ด
วันนี้มาสั่งอะไรดีคะ มาสั่งแหนมคุกค่ะ อ๋อโอเคค่ะเพราะว่าร้านนี้มีแต่แหนมคุกค่ะ สวัสดีจ้าคุณผู้ชมนางอิ๋มจ้าวันนี้รับบทเป็นแม่ค้าขายแหนมคุกนะคะ
ขายดีไหมคะ
อืมก็เอ่อรอลูกค้าอยู่ค่ะ พอดีว่าขายดีเกินจนอยากขายวันละชุดค่ะ เพราะว่ามันอร่อยเกิน
โอ้โหวันละชุดก็อยู่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โหไหนวัตถุดิบมีอะไรบ้างคะเนี่ย
ก็จะมีนี่เลยค่ะแหนมคุกของเรานะคะ
โอ
แล้วก็มีนี่เลยค่ะ
้
หนังหมูค่ะ
หนังหมู อันนี้
มีต้นหอมกับหอมแดงนะคะ
อ๋อ
แต่สีม่วงค่ะ
เออ หอมแดงก็สีม่วงว่ะ อันนี้อะไรคะ
อันนี้ก็จะเป็นพริกทอดนะคะ แล้วก็ขิงนะคะ แล้วก็เอ่อถั่วทอดนะคะ
ถั่วทอดค่ะ อันนี้ก็เป็นผักกับแก้มเนาะอันนี้ก็มะนาว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีมะนาวด้วยนะคะเออ
อันนี้ทอดไว้กี่วันแล้วคะเนี่ย
ก็ประมาณวันหนึ่งนี่แหละค่ะ
อ๋อ อ๋อเพิ่งทอดเมื่อเช้านะคะ
ใช่ค่ะ
แม่ค้าคะ วันนี้ขอชุดหนึ่งนะคะสี่ก้อนค่ะ
ได้ ได้ค่ะสี่ก่อน โอเคค่ะ เลือกสถานที่นั่งกินได้เลยนะคะ นี่ค่ะ
มี
หมดไร่เลยค่ะสามารถนั่งตรงไหนก็ได้
เอ้า
โอ้โห
ห่อกลับบ้านได้ไหมคะ
อืม ก็ได้อยู่เลยค่ะ แต่ว่าสถานที่ร้านที่มาตั้งขายเนี่ยก็คือบรรยากาศดีอยู่แล้วอยากให้
อ๋อให้กินบรรยากาศใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
จัดเลยค่ะ จัดเลยค่ะ หิวแล้วค่ะ
โอเคค่ะเชิญนั่งรอก่อนเลยนะคะ
เอาดูเบิ้งสูตรแม่ค้ากันนะโอ้ใส่ได้ไปหนึ่งสองสามสี่ก่อน โอ้ยองบันนี้ยองไป โอ้สีสวยพี่แกงสวยนะเนี่ย
อยู่แล้วค่ะ
วันแล้ว
คนขายก็สวยด้วย คนกินก็สวยด้วย แซ่บไม่แซ่บก็ดูที่แม่ค้าเอานะคะ
เลยแม่ค้าทำไมปากประแดกจังคะแม่ค้าร้านนี้
ปลาแดกมันอร่อยค่ะ เอ่อหนังหมูนี่ชอบกินไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะบึ้มเลยค่ะ
โอ้ป๊าดบ่กี่ที่เครื่องแม่ร้านนี้แม่
แล้วผักอันนี้ชอบ
เพราะว่าขายชุดเดียว
ผักไม่ชอบกินค่ะ
กินไหมคะ ก็ก็ต้องใส่เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันเป็นสูตรของร้านค่ะ อ่า ส่วนพริกนี่ชอบเผ็ดไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบไหมคะ ชอบค่ะ บึ้มเลยค่ะ เพราะว่ามีอยู่ชุดเดียวนะคะอืมของเปรี้ยวๆนี่ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ
แต่กินตัวเปรี้ยวไม่เอานะคะ โอ้ป๊าดเคียงหลายแถวว่าร้านนี้นะ
แม่ค้าไม่เปรี้ยว สามเปียงพอไหมคะ
พอค่ะพอค่ะ
พอค่ะ
มันจะเข็ดแข้วค่ะ
พอไม่พอก็ต้องใส่แค่สามเปียงค่ะ เพราะว่าหั่นมาสามเปียง
เพราะว่า เตรียมมาแค่นี้
โอเคค่ะ ก็จะ นี่
อ๋อคลุกๆจั่งซี้ก็เลยเอิ้นว่าแหนมคลุกแม่นบ่คะ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
เพราะอะไรนะคะแม่ค้าฟังภาษาอีสานไม่ออก
อ๋อเหรอคะ ต้องพูดภาษากลางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อื ม
แหนมคลุก
แหนมคลุก
ปาดคือหอมเลยค่ะแม่ค่ะ โอเคจ้าเดี๋ยวอย่าพึ่งนะจ้าก่อนจะจัดจานไหมคะขอซิมเบิ่งก่อนนะจ้าเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า ว่าอาหารมันเป็นพิษบ่
เอาป๊าด
ร้านนี้ใส่ใจดีนะจ้าเพราะว่าขายแค่ชุดเดียว
ลด ลดให้พร้อมเด้อนี่ เจ้าส่ำเจ้ากินนำหมู่ข้อยเด้อนี่
โอ้ยซิมซื่อๆจ้า
เอาไหนบอกพูดภาษาอีสานไม่ได้
อ๋อซิมเฉยๆค่ะ นี่นะคะ
อืม
อุ๊ย อร่อยสุดในหมู่บ้านแล้วค่ะ
เพราะว่าในหมู่บ้านนี้ขายอยู่ร้านเดียว
แหนมเหรอคะ หรือว่าแม่ค้า
เอ่อ ไม่คะค่ะ
เฮ้ย
ว้าว
อืมปากโท
ตาสวด
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะไหมคะ ขอย่ำก่อนนะคะ อร่อยมากเลยเอาพูดภาษาอีสานได้ด้วย
อืม โอเคไหมคะ ไปจัดจานไป ลูกค้าหิวแล้วค่ะ
โอเค นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ ถ้างั้นเราไปเลือกที่นั่งเลยนะคะ
ค่ะ ไปค่ะ
เอาได้ไปจ้า
โอเคจ้าอาหารมาแล้วอาหารมาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ค่ะ
ว้า
ไปกินข้าวพี่อุ๋ม
ว อย่าไปให้นั่งนั่นนะคะ
เอา
เอา
คือว่าจั่งซั้นน้อบาดนี้
เสิร์ฟแล้วก็ไปเฝ้าร้านทำไมจ้าไม่ค่ะ โอ้ยเช้าเลยแล้วจ้าเล่นต่อสิบ่ได้กินน้ำหมู
โอ๊ย มาสั่นยับมาสั่น <laughs> ว่ามันสิเรียนเป็นแม่ค้าต่อแหม เอาเอานี่เอา
ลอยนวลเลย โอ
เทเอาเด้อลูก้ป๊า
ป้าก็ฉันกินเลยเด้อจ้า
ด เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ
ไม่ค่ะซิมไปหลายตอนแล้ว
อืม
ชิมแต่บักทั่ว
อืม อืม รสชาติดีเว้ย
ป้าดนี่จ้าคุณผู้ชม
อืม มักจะให้หนังหมูหลายนี่แหละโอ้ยนะคะ อืม
ร้านนี้นี่ให้ให้หมดอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าวันหนึ่งจัดชุดหนึ่ง
แม่ค้าก็กินด้วย เอาแล้วซุมที่แหนมที่เหลือล่ะลูก
กะเอ่อ
มื้อรุ่นติ
มารุ่นจ้ะ
ป๊าดเดือนใดยังสิได้ถ่ายอีกบัดนี้ <laughs> อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ กินไหมคะ ไม่อร่อยได้ยังไงคะ
กินเลยค่ะ
ทำไมคะ
พวกคนทำน่ะ มันอร่อยอยู่แล้ว
อื ม
ใครทำ แม่ทำไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าหนูปรุงให้ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม คลุก
แหนมอะไรคะเนี่ย แหนมอะไรคะ
แหนมคลุกค่ะ
เหรอคะ ทำไมอิ๋มคุกอะคะ
อืม
อืม
บรรยากาศก็ดีค่ะ พระอาทิตย์กำลังตกดิน
อืม
บรรยากาศดีมากเลยนะคะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเราหั้นจ้ะพระอาทิตย์กำลังตกดินเนาะค่ะเนาะ
อิหยังมาเฮ็ดคำน้อยคำติดแท้ค่ะ
อืมต้องเป็นกุลสตรีค่ะ
อู้ บ่แม่นดอกข้อยเหลียวไปว่างหั้นเจ้าซิมมาหลายคำพอแรงแล้ว เพื่อสิเสิร์ฟมาได้นั่นน่ะ
ซัวหมู่สิจัดหม้องนั่งแล้ว อร่อยไหมคะ นี่ ทุกคนอยากให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดอิหยังกินให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะก็คอมเมนต์บอกกันได้เนาะค่ะ
ปาดและตอนนี้กะค่ำแล้วเด้อจ้าเดี๋ยวจักหน่อยแม่ค่ะก็สิปิดร้านเด้อจ้า แม่นจ้าปิดร้านไปกับลูกค้านี่แหละจ้า โอเคจ้าสำหรับมื้อนี้เฮาก็ต้องลาแล้วเด้อจ้าแม่นจ้าสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดเมนูอิหยังให้เบิ่งกะอย่าลืมคอมเมนต์บอกได้เลยเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มกับพี่เพชรเฮ็ดคลิปต่อไปนำแน่เด้อจ้ามื้อนี้เฮาสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวมื้อหน้าจังสิมาพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบา ย
ติดฟัน